ดีค่ะ วันนี้ป้าสุขนะคะ แกงส้มขนุนอ่อน กับปลาเกลือนะคะ ปลาเกลือก็คือเป็นปลาที่ใส่เกลือตากแดด จะเป็นแดดเดียวหรือว่าเป็นปลาเกลือแห้งก็ได้ แต่ปกติเราจะแกงกับปลาเกลือแห้งนะคะ แต่วันนี้ป้าสุขก็แกงขนุนอ่อน ของคนเมืองอุตรดิตถ์นะคะ แกงกับปลาสลิดแดดเดียวนะคะ ค่ะ ก็ปรุงเครื่องแกงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เคี่ยวขนุนอยู่ให้มันเปื่อยนะคะ ให้มันเปื่อยเดี๋ยวก็คุณป้าก็ จะใส่ปลาค่ะ ใส่ไปทีแรกไม่ได้เดี๋ยวปลาเละนะคะ นี่ค่ะคุณป้าใส่ปลาแล้วนะคะ นี่ค่ะปลาสลิด ตัวใหญ่ๆ ใส่สองตัวเลยไม่ต้องหั่นนะคะ กลัวมันเละนี่ค่ะ ใส่ปลาสลิดลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพอปลาสลิดมัน สุกเข้าเนื้อกับน้ำแกง เดี๋ยวคุณป้าก็จะชิมรสนะคะ แล้วก็ จะได้ใส่ชะอมนะคะ แกงพื้นบ้านนะคะ แกงขนุนอ่อน กับปลาเกลือนะคะ ปลาเกลือนี่ปลาอะไรก็ได้ บางคนก็แกงกับปลาสดนะคะ นี่ป้าสุขแกงกับปลาสลิด นะคะ ปลาสลิด ใส่เกลือนะคะ นี่ค่ะคุณป้าก็ใส่ปลาสลิดลงไปแล้วนะคะ คุณป้าก็ชิมนะคะ ก็เค็มเปรี้ยวค่ะ ถ้าใครชอบ ให้มันนัวนะคะ ก็ใส่ ผงปรุงรสได้นะคะค่ะ อย่างคุณป้าจะใส่ชะอมแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ปลาสลิดตัวใหญ่ ป้าแกงทั้งตัวเลย หั่นกลัวมันเละนะคะ แล้วแบ่งกับน้องกัน ป้าจะชิมนะคะ เปรี้ยวแล้วค่ะ นี่ค่ะก็เดือดแล้วนะ คุณป้าก็ชิมได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะใส่ชะอมนะคะ แล้วก็จะปิดไฟนะคะ นี่ค่ะ ใส่ชะอมมันจะหอมนะคะ นี่ค่ะแกงส้มพื้นบ้านนะคะ คุณป้าสุขนะคะ chaloemphan สนใจ ชวนเที่ยวชวนกินค่ะ นี่ค่ะ ชิมรสตามใจชอบนะคะ ควรจะตัดน้ำตาลหน่อยก็ได้นะคะกลมกล่อม อร่อยเลยค่ะนี่ ปลาตัวใหญ่มากเลย สลิดนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ใส่ชะอมนะคะ อร่อยอร่อย ค่ะ ตามชอบนะ ตามชอบนะคะ ก็น้ำพริกแกงส้มเรานี่นะคะ สวัสดีค่ะ จากป้าสุขนะคะ มากินแกงส้มขนุนกับปลาเกลือพื้นบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ